เออเป็นยาหวานก็มีเป็นเห็ดเอ็นเจก็มีนะครับเอ่อเรียกว่าที่เป็นสมุนไพรสามเกลอ
ช่องแม่บัวน้องจ๊อบ วันนี้แม่บัวมาเดินตลาด
ดังๆเนาะพูดดังๆนะครับผม
นะครับกระเจี๊ยบแห้งพุทราจีนมะตูมแห้งนะครับเอออยู่นี่เฮาจะนำมา
จะมา ร้านสมุนไพร
จ้า
บริการพี่น้องกัน
ค่ะ
ที่ไหนนะครับ
ครบเซตกันเลยเออสบู่แก้คันจีนแก้คันนะครับสบู่ประทินผิว
ที่อากาศอำนวยตลาดอากาศอำนวยตลาดวันพระใหญ่จะ
สบู่
โอเคครับ
มีทุกวันพระใหญ่
สมุนไพรนะครับผมหรือที่เป็นยา
คุณเอฟ ซีครับ
มี
หัว
แม่
ของหลาก
กำลังหัวโต
บัวแม่บัวอาจจะมาพูด
หลาย
เอออยู่ในเฮากับนี่นะนะครับผมอยากได้สูตรใด
ไม่แข็งแรงเลยน้องจ๊อบช่วยพูดให้ครับ ไปครับไปดูเลยครับ
ฟ้าทลายโจรก็มีขมิ้นชันก็มีนะครับอ่ากาวเกลือแดงกาวเกลือขาวกาวเกลือดำเม็ดหมามุ้ยนะครับเลือกกันเบิ้งนะครับผมเลือกกันไปเรื่อยๆนะครับเออสำหรับ
อันนี้ลอตเตอรี่ครับผม คุณแม่ อ่า
ยาสมุนไพร
สมุนไพรเรานะครับ
นู่นไงไหมคะ
เลือกกันเบิ้งชมกันเอาพี่น้องนะหรือที่เป็นยาดมพี่น้องยาดมสมุนไพรยิ่งเป็นเยี่ยม
ว่า นะคะ
สวัสดีครับแม่ค่ายครับ
นะครับ เออปวดหัวเป็นงงนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ผมพี่
อันนี้
ผม
น้องนะ
แม่ค้าเจ้าของ
เออแนะนำเป็นยาดมหงไทยนะครับนะมีบริการพี่น้องหรือที่เป็นขายแล้วที่เป็น
นี่ยาสมุนไพรของเขา เดี๋ยวแม่จะไปซดน้ำร้อนเขาต้ม อันนี้คือยาหมองเขียว ค่ะบกช้ำดำเขียว
เออเอาเอาเอาครับขอบคุณในรายยี่พอ
อันนี้ก็เป็นยาฉีดแก้ปวดเมื่อย
เลือกกันไปนะครับผมเลือกกันเบิ้งพี่น้องเขาเออหลากหลายรายการนะครับที่จะเป็นรุ่นสเปรย์กันนี่ได้พี่น้องเขานะครับเออสเปรย์น้ำมันว่านร้อยแปดนะครับผมสามสูตรสามเสือกันเลยนะครับบอกว่า
ว่านอันนี้ก็ว่าน เป็นว่าน น้ำมันต่าง
ครับ
สิเป็นสูตรเย็นๆเออสเปรย์ขาวเถาเอ็นอ่อนนะครับอ่าหรือว่า
อันนี้ครับเอฟ ซี ครับ
ๆต้มน้ำร้อน
สิเป็นสเปรย์เขียวเสด็จพังพร
แก้ปวดหลังปวดเอว
สเปรย์เหลืองไทยสดนะครับผมอยู่ดีเฮากับนำ
เย็นชา
ถ้า
มาให้พี่น้องกันครบแบบนะครับครบรายการเด้อมักรุ่นใดมักยัง
แก้ปวดหลังปวดเอว
โอเคครับ
ใด อย่ามองเอ็นอ่อนจะมีได้พี่น้องเออเอาคนหลายท่านแก่ที่คงเคยใส่ละนะครับผมสำหรับู
เอ เอฟ ซีครับ ถ้าเอฟ ซี ด
ยาหมองขาวเถาเอ็นอ่อนนะครับ
ชื่อก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ บางครั้งแม่บัวพูดอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ
เออมีบริการให้พี่น้องเข้าเบ็ดเซ็ตกันนะครับผมลองเลือกกันเบิ่งนะมักรุ่นใดมักขนาดใด
ถ้าเอฟ ซีสนใจ อยากจะซื้อยา
เลือกกันไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับสมุนไพร
ทุกอย่างเนี่ย ทุกมีทุกวันพระครับผมอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
เออเขาบอกว่าหาบ่เจอเออสอบถามเบิ่งเด้อคุณนาเออหลายรายการอยู่ในสมุนไพรเฮา
ถ้าเอฟ ซีสนใจทักทายหาแม่บัวกับน้องจ๊อบ
เออนำมาเป็นร้อยสองร้อยอย่างพุ่นละนะครับ
ถึงวันพระ
เออลองเลือกเลยนะครับ
น้องจ๊อบกับแม่บัวจะมาซื้อให้ครับ
อันนั้นน้ำมันไข่เส้นเด้อคุณนาน้ำมันไข่เส้นห้าสิบบาทนะครับเออทาดีดีนะครับ
อันนี้ มันมีชื่อนะครับเนี่ยครับผม เอฟ ซี ก็อ่าน
เออแก้ปวดเมื่อย
ครับ
ไส้
ปวดแข้งก็ดีปวดขาก็ได้ปวดเอวก็เยี่ยมนะครับผมพี่น้องไปถูไปทาเออเอาไปนวด
แก้ริดสีดวง แก้ปวดหลังปวดเอว ขับนิ่วในใน ท่อไต
เออเลือกเลยคุณแม่ครับผมเลือกเลยเด้อ
แก้เบาหวาน
อันนี้ไม่ใช่ลากขาวนะครับ
เออก็
<laughs> มันเป็นยาตั้งนานแล้วครับ
เออก็เก่งกับซื้อไส้ได้ไหม
นางจับก็บ่ฮู้เหมือนกันเป็นยาอีหยัง
เอาเลือกเด้อเลือกเด้อนะครับผมเลือกกันไปเรื่อยๆ
ก็บ่ฮู้
เออมักรุ่นไหนยาหอมก็มีพี่
แก้มดลูกอักเสบ
ไปไหนนะ
น้องขับลมมีสูตรบำรุงหัวใจก็มีนะครับ
ภาษาอีสาน
เออที่จะเป็นยามองเลี้ยงขา
มาสดน้ำฮอน
นั่นแหละเชิญเลยจ้า
เออยาหมองเลี้ยงขายาหมองงาดำ
ยังไงข้าวต้มยังไง
ยาหมองโอสถทิพย์นะครับ
นี่ข้าวต้มมาเป็นจังซี่เด้อ
ยาหมองวัดเอ็นยาหมองเสด็จพังพรยาหมองตาเจดีนะครับผมพี่น้องก็จะเป็นยา
นี่ครับ
บัวก็จะมาซดน้ำฮ้อนเนี่ยเขาต้มไว้ให้กิน
หอม ห้าเจดีนะครับผมอยู่นี่เฮากับมีให้ยาเขียวกับมีได้น้ำมันเขียวนะครับน้ำมันเขียวตาแม่มะลิน้ำมันเขียวตาแม่กุหลาบนะครับผมน้ำมันเหลืองดอกบัวเก้าดอกน้ำมันเหลืองสมคิดน้ำมันขาวเถาเอ็นอ่อนเอ็นนิกานะ
อันนี้เด้อเอฟ ซีเด้อเบิ่งเบิ่งดูดีๆเด้อ เห็นบ่ครับ
น้ำ
ครับ
เห็นบ่
ทรหดอันนี้ทรหด
มีหลายส่วนพี่น้องเขาลองเลือกบนแก้ปวดแขวกับมีได้นะปวดแก้วปวดเหงือกปวดฟันนะครับ
ทรหด เป็นเกี่ยวกับมดลูก
มีบริการพี่น้องกันครบเซตกันเลยนะครับผมสลับสมุนไพรเมื่อนี้นำมาครบรายการนะครับหรือที่เป็นในด้านน้ำมันหวานพี่น้องเออสูตรโบราณในตัวนี้ขวดเรียบร้อยนี่แหละ
อันนี้ยาสมุนไพรนะครับผม อ้าวอันนี้เบิ่งเด้อแม่บัวชิมดูให้เบิ่งเลยเด้อ
สูตรโบราณท้าแข้งท้าขาดีดี เออปวดเอวปวดขาปวดหลังนะครับผมหรือว่าสิเป็นในด้าน
สูตรน้ำฮ้อน
เออปวดเอ็นปวดเชือกอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็พี่ก็
ไม่เออ
อันนี้เถาเอ็นอ่อนคุณแม่สูตรดั้งเดิมเท่านี้แหละนะครับประจำห้างเท่านี้
นี่ก็ยายก็ชอบอยู่ครับผม
ไม่นก
เออยาหม่องขาวเถาเอ็นอ่อนเนี่ยเจลได้สูตรอโรมาสูตรสปา
ครับผม
เออนวดแล้วมันบ่เหนียวติดเสื้อผ้าห่อนะเป็นเรื่องๆไปเลย
เอฟซีสนใจแล้วก็
เออใส่ดีดีคุณแม่
ฝากซื้อให้แม่บัวน้องจับให้ได้ได้นะครับผมฝากซื้อให้
เออใหม่ๆกันทุกวัน <laughs> อย่าเอาไปไว้หลังตู้เย็นเดี๋ยวมันบ่เศร้าเด้แม่ท่า
แต่ถ้าจะ
เอฟซี
แน่เด้อ
ซื้อประจำทุกวัน
<laughs> เออเลือกเอาแม่เลือกเอา
แม่บัวจะมาคุยกับเขาแล้วก็เอาเบอร์โทรไว้
เออขวดละร้อยคุณแม่สองขวดสองร้อยนะครับเออเลือกเลยเด้อเออมักแบบไหนพี่น้องเขาเลือกกันเบิ้งนะครับเออหลายรายการตัวสมุนไพรเออจากร้านสมุนไพรกนกพัฒน์อำเภอสว่างแดนดินเด้อนะครับมาพบมาพ่อยา
ถ้าเอฟซี อยากซื้อแม่บัวก็จะโทรหาให้เขาจัดส่งไปเลย ค่ะ แม่บัวก็อาจจะได้เปอร์เซ็นต์ร้อยละ ห้าบาทสิบบาทก็เอา
อันนี้เด้อจ้า
ศูนย์รวมสมุนไพรนะครับเออเอามาไว้บอนเดียวพี่น้องเขา
แม่บัวเป็นคนพม่าเด้อว่าภาษาอีสานบ่เป็นเลยเด้อ
ที่นี่ที่เดียวนะครับสินค้าดีราคาถูกสินค้ามาตรฐานนะครับจากที่งานลูกหลานเฮาคัดสรรมาให้เด้อเอาอย่างเงี้ยเสียงเงี้ยเสียงกันพี่น้องอยาก
จ้า ถ้า เอฟ ซีอยากได้ยา โทรหาแม่บัว แม่บัวกสิติดต่อ
ได้หวานได้ยาไปใส่ไปกินไปนวดไปทาเรียนเชิญครับ
ตอนนี้ยังบ่ได้ติดต่อเด้อค่ะ ถ้าติดต่อกับเจ้าของร้าน ขอเบอร์โทร สั่งมาแม่บัวกสิจัดการโทรให้ค่ะให้เขา
อันนี้เด้อครับ เห็นบ่เห็นบ่ เอฟ ซี เห็นบ่จ้า มาจากพี่เด้อนั่นนะ เอฟ ซี ก็อ่านชื่อไอิน เอฟ ซี ทุกท่านก็อ่านชื่อเอาเลยนะครับ ไม่ว่าในตัวเจ้าของร่างกายไม่แข็งแรง มันเพลพลาดอะไรมันมีทุกอย่างครับตรงนี้ เอฟ ซี สั่งได้ครับผมโทรหาแม่บัวกับน้องจับเลยครับ อันนี้กำลังเชมอยู่
สูตรน้ำมันค่ะ น้ำมันนี่ดื่มฟรี
นี่มีหลายคนคนหลายหลาย จังหวัดสกลนครอากาศอำนวยอำ อากาศอำนวยเด้อครับ
ที่ว่าใหญ่แค่ไหนหัว
เห็นบ่ คนหลายหลายตลาด เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าเด้อ กามละสิบบาทเนี่ยเบิ่งดูได้หลายหลาย ห้าวซองคน มาไว้เบิ่งตลาดเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะ
เมื่อนี้
มาแวะเบิงตลาดนัด
เมื่อนี้เสียงน้องเจ้าบ่ดีเด้อบ่สบาย
ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มีทุกวันพระใหญ่เดือนหนึ่งสองครั้ง ค่ะ ก็จะเขาจะ
วันนั้นที่ยืมตังค์ยายแค่สิบบาทนี่แหละครับ <laughs> ยายนี่แหละครับผม <laughs> นี่ยายแค่ขายขนมหวานนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ฝากทองครับผม
ฟักทองค่ะ
ลักช่อง ป่วยปวดฉี่ <laughs> อีหยังเอ็ด
มีทุกอย่าง เอา
แล้วก็ไอ้นี่อีหยังเอ็ดนี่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 
อันนี้บัวลอยค่ะ
บอลอครับ
มีอย่างอีกอันนี้อันนี้บัวสัน
นี่นะครับ ยายค่าขายขนมหวาน อยู่ใกล้บ้านน้องสาวแม่บัวนะครับ อยู่ด้านหลานครับ แต่ยายนี่อยู่ด้านหน้าครับผม แต่ก็ข้างขนอนครับ
อยู่ใกล้ตลาดคลองถมอยู่หน้า
ครับ
วันนั้นซื้อของเงินไม่พอไปยืมเขา
<laughs>
ยืมเขาสิบบาทวันนี้มาใช้ ได้ ยังไม่ได้ได้จะได้กินไปนั่นแหละ
น้ำอ้อยี่สิบบาทครับผมนั่นนะ
วันนี้ก็ครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว อ่า
น้ำอ้อยี่สิบบาทนะครับผม ราคายี่สิบบาทเองนะครับ เอฟ ซี ครับ
ตัดกับอะไรยัง
อ่ะจบ เอฟ ซี ครับ ลากลับเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย